สวัสดีครับมาเบิ่ง EP สองครับนี่การเฮ็ดรถ ไถ เดินตามเป็นนังขับนะครับ อ่า คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ถ่ายไปแล้วก็หลายเติบอยู่นะครับวันนี้ ตอนนี้ผมจะมา เบิ่งความคืบหน้ามันนะครับว่ามีหยังแหน่นะครับ ผมก็สิใส่เดี๋ยวใส่อะแดปเตอร์ยืดนะครับ C ออก C นะครับอะแดปเตอร์เนี่ยมันทีนี้เขาเอิ้นว่า C ออก C นี่คือน็อตสี่หูกับบางอันเป็น น็อตห้าหูกับมีนะครับ ตัวนี้มัน C ออก C ก็คือตัวนี้คือสี่นิ้วเหมือนกันครับ ตัวนี้ประมาณ สี่นิ้วบ่บ่สี่กับห้านิ้วนะครับ ว่าเดี๋ยว ผมผมบ่แน่ใจว่า C คำว่า C ออก C นี่คือสี่นิ้วบ่ อ่าแม่นครับประมาณสี่นิ้วซ้ำห้านิ้วครับไอ้ นี่ครับ แล้วตัวนี้มันสี่หูนะครับรถรถไถว่าแปดเป็นเป็นสี่หู มานี่ ผมก็เลยมาใส่สายพานเบอร์ ร้อยสามสิบสองนะครับถ้าเกิดว่า คนที่จะเห็นความยาวของของโค้งนะครับ ของของโค้งหนามมันโค้งหลักมันนี่ครับเมตรห้าสิบ มันนี่หูสไลด์ผมนี่มันยาวนะครับนี่ครับ หูสไลด์ผมเห็นหูยาวนะครับ แต่ว่า ตัวช่วงของพวงพวงมาลัยนี่ผมจะอยู่ประมาณ เก็บเครื่องนะครับเก็บเครื่องของตัวนะครับเนี่ย มันนี่ ระบบสายพานผมผมก็จะเอา ตัวนี้เป็นอันเก่านะครับที่ลูกค้ามาเปลี่ยนออกที่ร้านผมก็เก็บไว้ตัวนี้เป็น อ่า ลูกตีรุ่นเก่านะครับเป็นร่องก็กดลงก่อน เพื่อว่าให้มัน ให้มันอยู่ต่ำไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้กับประคองไว้ เป็นเตียเรียบนะครับประคองไว้ กดลงประคองไว้ ตัวนี้ตัวนี้คือตัวขับนะครับให้มันแล่นได้นะครับตัวนี้คือตัวขับ อ่าผมจะเฮ็ดตัวขับแบบยกนี่นะครับ อืมยกขานี่นะครับ อืมมันมันแล่นได้นะครับ มันก็อยู่กับใกล้ๆกับเบรกนะครับมันก็สิเฮ็ดง่ายขึ้นเพราะมันอยู่ติดกับเบรกนะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้ผมลองแล่นมาแล้วล่ะแต่ว่าผมไม่ได้ทันบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ตอนตอนแล่น ผมเอาเครื่อง เก่าแรงอัพหนึ่งร้อยยี่สิบมาใส่นะครับตัวนี้ผมใส่เฮ็ดงานหลายปีแล้ว ใส่งานหน้าให้แล้วแต่ว่า บ่มีเครื่องใส่ร้องนะครับเครื่องที่มากับรถมันก็ใส่บ่ได้นะครับ แต่มาลอง กับระบบเลี้ยวผมก็บอกไปแล้วว่ามันใส่ระบบโซ่ ผมเบิ่งมาจากคลิปที่เขาเฮ็ดก่อนหน้านี้นะครับ กะ ตัวนี้ก็เป็นเพลา นิ้วสองด้านข้างมีหูนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นหูสไลด์นะครับนี่ครับเขาเรียกว่า หนึ่งหูแล้วก็สองหูสามหูเพื่อ โซ่ยางเขาก็สิได้ยับไปหูหน้านะครับ เนี่ย เขาเฮ็ดกันไว้ นี่นะครับผมก็สิได้เฮ็ดท่อไหม แต่บ่แม่นท่อนี่ อาจสิได้ตัด ตัดออกนะครับแล้วก็ต่อขึ้นมาข้างเทิงนะครับ ไม่ติดพวงมาลัยเนี่ยผมอาจสิเดินไหมนะครับเดินท่อไหมแต่ว่ามาเฮ็ดโค้งข้างหน้าโค้งก็นี่อ้อมมาอีกนะครับ โค้งอ้อมมาอีกทั้งสองฝั่งนะครับเฮ็ดโค้งยึด มา ก็ก็สิเฮ็ดเบาะอีก เป็นเบาะโฟมนั่งนะครับใส่สปริงอีก แต่ว่าชุดหน้าที่ว่าสิใส่โช้คกับท่านเฮ็ดนะครับแต่ว่าตอนนี้รถแล่นได้แล้ว ก็เรียกว่านี่เฮ็ดนะครับ พวงมาลัยนี่เบา เบามือเขาขาขาใส่เครื่องนะครับนี่ ใส่เครื่อง ก็ถือว่ามันกับมันก็ซ้ำนี่มันก็เบาถือว่าเบาเบาเติบหนึ่งนะครับ กับ รถคันนี้โปรเจกต์มัน มันหลายนะครับผมจะเฮ็ดเป็นมันเป็นมันสามารถหว่านข้าวได้ แล้วก็หว่านปุ๋ยได้นี่ถ้ามันหว่านข้าวได้มันต้องหว่านปุ๋ยได้นะครับแล้วก็มันสามารถฉีดยาได้แล้วก็ตัดใบข้าวให้มันได้ ในคันเดียวกันนะครับเนี่ย ผมจะเฮ็ดเมิดงบหลายปานใดนะครับงบผมก็บ่ให้มีหรอกแต่ว่าตอนนี้ผมจะเฮ็ดให้มัน สามารถตัดใบข้าวกับฉีดยาได้ก่อนเพราะว่า หว่านปุ๋ยผมกว่าสิได้หว่านจักสิยามใดนะครับเพราะว่าต่อต่อไปนี้ ผมก็สิตัดใบข้าวแล้วก็ฉีดยานะครับ ฉีดยาไปข้างหลังนะครับตรงนี้กันนี่ที่เป็นตัววาง เอ่อน้ำวางพวกยานะครับพวกแท่งยานะครับ ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยครับ วางแท่งยา แล้วก็จะมีหัวฉีดต่อมาข้างนอกนะครับนี่ ที่ผมคิดโปรเจกต์ไว้นะครับ กับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับว่าฮู้สิเฮ็ดได้บ่แต่ว่าตอนนี้รถรถ เฮ็ดต้องแล่นได้แล้วนั่นคือต้องมาเฮ็ดล้อใหม่อีก เฮ็ดล้อหน้าเฮ็ดล้อหลังเฮ็ดมาเฮ็ดล้อใหม่นะครับล้อเป็นล้อแบบพวกล้อที่มัน สามารถลงย่ำในนาที่มันมีเข่าแล้วมันเกิดความเสียหายน้อยมากที่สุดนะครับ ครับ มื้อนี้มีความคืบหน้าส่ำนี้เดี๋ยว อี พี ต่อไปสิมีความคืบหน้าแบบใดจะจะมาติดตามเบิ่งนะครับท่านใดก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องมือบอลเซอร์วิส ช่างซ่อมไถบ้านนะครับขอบคุณครับ